มือ
เป็นวงกลม
เป็นวงกลมแล้วทำวงให้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอเคได้แล้วปล่อยมือค่ะทีนี้นักเรียนถือตัวเลขของตัวเองได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
ได้แล้วนะทีนี้วิธีการบวกเลขทำอย่างไร
อุ้ย
ให้เอาจำนวนที่ตัวเองถืออยู่ไปรวมกับจำนวนของเพื่อนให้ได้ตามตัวเลขที่ครู
บอก
บอกนะให้ได้ตามจำนวนตามผลลัพธ์ที่ครูบอกนะคะถ้าของคนไหน ของคนไหนไม่ได้ตามจำนวนนะคะไม่ได้ตามจำนวนก็ให้อยู่เฉยๆเข้าใจไหมคะให้อยู่เฉยๆเข้าใจไหม เข้าใจไม่เข้าใจ
เข้าใจแล้วค่ะ
ทีนี้เวลาร้องเพลงให้รำวงไปด้วย รำวงไป ส่วนคนที่จับคู่ได้แล้วนะคนที่จับคู่ได้แล้วต้องคิดนะว่าเอ้ยอะไรของฉันต้องบวกอะไรนะมีมีไหมนะหรือไม่มี ถ้าใครที่ได้แล้วให้จับคู่กันแล้วมานั่งให้ไวในวงกลมนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนให้ให้เพื่อนดูด้วยนะว่าตัวเองถืออะไร อ่า อ่า
คู่
พร้อมไหมพร้อม
พร้อม
พร้อมแล้วตั้งวงมา เวียนนี่นะ พร้อมไหมพร้อม
พร้อม
พร้อมรวมเงินรวมเงินวันนี้รวมกันให้ดีอย่าให้มีผิดพลาดผู้หญิงของเรารวยมาก
นี่ทำไมวงมันเล็ก
ผู้หญิงของเรารวยมากผู้ชายเก่งกาจให้รวมกันให้ได้
จัง
เก้าบาทสิเธอ เก้าบาทเก้าเก้า อะไรรวมกันแล้วได้เก้า
เก้าบวกหนึ่ง สี่บวกเก้า
สี่บวก
ห้า
ห้านั่งใครได้แล้วนั่งลงค่ะ
หนูได้แล้วค่ะแต่ไปเก้าบวกหนึ่ง
หกบวกสาม
ได้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวนะจ๊ะของเธอ แปดบวกสองได้เท่าไหร่เอ่ยเก้าบวกหนึ่งได้เท่าไหร่เอ่ย
ได้
เก้าบวกครูต้องการจำนวนแค่
หนูได้หนึ่งอ่ะ
แค่เท่าไหร่
แก้หกแก้เก้า
แค่เท่าไหร่
แก้เก้า
แค่
เก้า
เก้านะแค่เก้า
คู่ นี่
อ่ะสองคนนี้ไหนชูหน่อยชูหน่อย
หกบวกสาม
อันนี้เท่าไหร่คะ หกบวก
บวกสาม
สามเนี่ย
ห้า
สี่บวกห้าได้เก้าอันนั้นเก้าบวกหนึ่งได้เท่าไหร่เอ่ย
บวกห้า สี่
เก้าบวกหนึ่งได้
สี่
สิบแล้วเราถือเก้าอยู่แล้วเราต้องรวมคนอื่นไหมคะ รวมไหม
ไม่
ไม่ต้องรวมแล้วเพราะว่าเรามีอยู่เก้าแล้วไปรวมกับคนอื่นอีกมันเกินไม่เกิน
เกิ
อ้าวไม่เกินเหรอ
น ยิงมาแล้ว
เกินไหม
เกินยิง
เกินแล้วสองบวกแปดได้เท่าไหร่
ยิงไปยก ยิงไปยกกับกระต่าย
ได้ สิบสองต้องไปจับคู่กับอะไรถึงจะได้เก้า สองต้องจับคู่กับอะไรคู่กับ
คู่กับเจ็ด เจ็ด
สองต้องคู่กับ
เจ
เจ็็ดนะคะ
ด